เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคมเวียนมาบรรจบ วันนี้เวลา 10:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดลณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทวราชมเหตุในพระบรมมหาราชวังโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งพุทธาลกาญจนสิงหาสน์บนพระราชบัลลังก์ภายใต้นพปฎลมหาเศวตฉัตรเจ้าพนักงานประกอบพระราชพิธีทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีขณะนั้นทหารอากาศที่โรงเรียนนายเรืออากาศทหารเรือที่กรมอู่ทหารเรือและทหารบกที่บริเวณท้องสนามหลวงยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ 21 นัด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท โอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยนายชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีนายวันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภากราบบังคมทูลพระกรุณาถวายชัยมงคลตามลำดับจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสแก่ผู้ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระขวัญ ร่มเกล้าร่มกระ
จะทานใส่เกล้าใส่กระหม่อม เพื่อยึดถือเป็นแนว
ความสุขสวัสดีในชาติ จะเกิดมีขึ้นได้ ก็เมื่อบ้านเมืองเป็นปกติ มั่นคง ประชาราษฎร มีฐานะความเป็นอยู่ดี สมอัตภาพเป็นส่วนใหญ่ ข้อนี้ ท่านทั้งปวงย่อมจะทราบได้ เพราะต่างเป็นผู้มีตำแหน่งสูงในงานแผ่นดิน อยู่ด้วยกัน ข้าพเจ้าใคร่จะขอให้แต่ละฝ่ายแต่ละคน ตระหนักในความสำคัญของตำแหน่งหน้าที่ พยายามเร่งรัดปฏิบัติการสรรพกิจการ ให้สำเร็จ ประโยชน์แท้จริงตามเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในยามที่สถานการณ์ของบ้านเมืองเรา และประเทศต่างๆในภูมิภาคส่วนนี้ของโลก กำลังเปลี่ยนแปลง เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ท่านทั้งหลายจะต้องควบคุมสติให้มั่น ไม่หวั่นไหว ไปกับเหตุวิกฤต ทำความคิดจิตใจให้หนักแน่น และเที่ยงตรงเสมอเสมือนกัน ที่จะยึดมั่น ในเหตุผล ความสุจริตถูกต้อง และประโยชน์สุขส่วนรวม แล้วมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความรู้ ความสามารถ ความเฉลียวฉลาดรอบคอบ และ ความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ที่จะร่วมกัน ปฏิบัติบริหารงาน ทุกด้าน ได้อย่างเข้มแข็งเหนียวแน่น และประสบความสำเร็จ อันงามตามเป้าหมาย